ในเกม Miniworld บอกอันนั่นเองวู้
เย้วันนี้นะคะแล้วก็มาอยู่ในแบบที่แบบถ้าให้ให้ยืนตามสีที่เขาบอกค่ะไม่รู้ว่าเกมชื่อว่าอะไรเนาะไม่
ใช่นั่นแหละครับ
ได้อ่าน
Dance for Dance for นั่นแหละครับ
อ๋อ ใครเป็นคนผมเป็นคนเปิดห้องแต่ผมจำชื่อเพลง
โอเค ตอนนี้ก็รอให้คนอื่นเข้ามาก่อน เฮ้ย map นี้มันคือ map อะไรนะ map บาสเกตบอลเหรอ
ไมเกนบอล
เนี่ย ตรงเนี้ยมันคือบาสเกตบอลแสดงว่าตรงนี้มันน่าจะเป็นแบบบาสเกตบอลแน่เลยทุกคน ไม่น่าอะ ไม่น่า ไม่น่า ไม่น่าใช่อ่ะ อุ๊ย อะไรเนี่ย ร้านค้านักพัฒนาขายๆเนี่ย
คุณนี่ไงมันมีร้านค้าด้วยถ้าเกิดว่าคุณมีไข่สีเขียวอ่ะคุณก็สามารถมาซื้อของ
อุ๊ยนั่งได้ด้วย นั่งได้ด้วย
คุณมีไข่
เฮ้ย ที่นี่คือที่ไหนอะที่นี่คือที่ไหน แล้วฉันมาได้ไงอะฉันมาได้ไง
เลือกเกมเลยอ่ะ
อ่ะมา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 ดูดิว่าใครจะชนะ
มันจะเป็นเทพเป็นสี
มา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 เลยครับ มาเลยครับ
ผมรู้สึกเหล็ก
ที่ไหน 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 สีไหน สีไหน สีไหน
เพราะว่าสีดำ
สอง หนึ่ง กรีน โอเค ไปดีกว่า
เขียวเขียวเขียวไหนอะ
เขียวเข้มครับ เขียวชาโค
เฮ้ยคุณผมได้พระอาทิตย์
จริงเหรอ อุ้ยอุ้ย เกือบหล่น เกือบหล่น โอเคหนึ่ง
เกือบโดน
สอง ไปตรงกลาง ดับบู นี่นี่เจอละ ใช่ไหมอ่ะ สีนี้เหรอ ไม่น่าใช่นะ
ใช่
มั่วแล้วอ่ะ
ใช่
ตาบอดสีปะเนี่ย <laughs> โห ใช่แล้ว โอ้โห ผมมองมันเป็นอ่อนๆอ่ะ
ไม่ก็คือคุณดูตาม
อุ้ย orange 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 ส้ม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  เดี๋ยวดิว่าใครจะเป็นคนสุดท้ายนะ เฮ้ย แล้ว แล้วมีนายหนึ่งอีกคนหนึ่งมา เฮ้ย แบบนี้คือ map อะไรน่ะ
ไม่อยู่คน
ตกไปเลย ฉันตกแล้วนายช่วยด้วย ช่วยยังไงอะ ฮะ dark blue dark blue dark blue ผมไปไหนดี ตรงนี้ด้วย ตรงนี้ นี่มันเป็นสีอะ
ใกล้ๆสีไม่เอานะคุณ
ไปนู่น <laughs> เอาดิ
คุณไปเก็บ lucky block ก็ได้นะ
มีคนออกจากห้องแล้ว เพราะว่าตายนั่นเอง lucky block เก็บของ เทา เรียบร้อย โอ้ย orange orange ไปดีกว่า อย่าตีนะขอร้อง เมื่อกี้เกือบตาย
ไม่ได้ตีคุณ แต่ว่ามันเป็นแบบ
อ้าว อุ้ย เพื่อนมา มีคนมา อุ้ย มีคนเข้ามาด้วย เอ้ย แบบนี้คืออะไรน่ะ ทำไมฉันมาแล้วฉันได้เล่นเลยน่ะ
เอ้
แก
ย
ตาย ตาย โอ้โอ้ไม่ตายวะ
แต่ผมแอบแหลกนะ
อืม แล้วใครจะชนะเนี่ยเกมนี้
คุณผมมี lucky block
โอ้สงสัยอีกนานแน่ โอเค แล้วมายืนอะไรกันตรงนี้เนี่ย อย่าผลักกันนะ ตกไปเลย อ๊ะ อย่า อย่า อย่าตกกันดิ ไรบู อันนี้ โอเค อย่าผลักสิ อย่าผลัก
ผมมี lucky block เท่าไหร่ผมใช้หมด
ขโมย ขโมยไปแล้ว ตรงไหนอะโอ้ ผม เออเออผมลอยได้ผมลอยได้เฉยเลย อุ้ย ไปดีกว่าไปดีกว่าไปดีกว่า หืมแล้ว Miniworld เป็นเกมที่วิ่งช้ามากเลยด้วยนะ
อ้าวผมตาย
อ้าฮ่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 าตายไปซะ ไหนไหนไล่บูไล่บูไล่บูโอเคเยี่ยม
ผมดูชิติคลิปคือ
ขวา orange โคยทันตัวนั้นตายแล้ว ไป ตรงไหนอะ อันไหน
ชมต่อได้ชมต่อได้คุณชมต่อการชม
โอเค ตอนนี้เราก็มาพาทัวร์ map พาทัวร์ map อื่นด้วยนะ พาทัวร์ map ก็อันนี้มันเป็น map Demon Slayer คุณทุกคนอาจจะรู้จักนะ แต่นี่มันนี่คือดาบพิฆาตอสูรในโหมด Miniworld ฮะ ไม่เปิด ใครใครจะน่าโง่ให้เปิดหรอกตอนนี้ผมเป็นเซนอิสึอยู่นะทุกคน แต่ว่านี่เซนอิสึเลยเขาเป็นทันจิโร่นะแต่เขาจะวิ่งไล่จับเซนอิสึทำไมเนี่ย ผมเป็นเซนอิสึนะร้องไห้เอ้ยเมื่อไหร่ผมจะตายผมจะตายพรุ่งนี้แน่เลย พรุ่งนี้แน่เลย สองหนึ่งไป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 ซะ สองหนึ่ง แป้ง แป้ง อะไรเนี่ยทำไมปืนนี่มันรัวจังอะ สองหนึ่ง แบบนี้ก็เป็นแบบจำลองดาบพิฆาตอสูรนะแต่มันไม่เหมือนดาบพิฆาตอสูรเลยทุกคน มันเหมือน ดาบดาบพิฆาตมนุษย์มากกว่านะ โหพูดแล้วลิ้นพันเลย โอเค อยู่ไหนไอ้บ้าตายหมดเลย อุ้ยอุ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวมันเหมือนผมมีอะไรแบบเดินขนาดเดินได้เลยดูดิมาดูดิ ตาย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 ชัวร์ตายชัวร์ อ้าว เฮ้ยเดี๋ยวคุณอยู่ไหนอ่ะไม่เห็นคุณเลย อุ้ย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 ทำไมทำไมผมเป็นอย่างเงี้ยโอเค โอเค ไปดีกว่าเอาคุณลงไปดีกว่า ไหนอ่ะ อยู่ไหนอ่ะโอเคนะ แป้ง ตายแล้วขโมยของเลยด้วยกัน อันนี้มันไม่ใช่ดาบพิฆาตอสูรนะทุกคน อ่า คือมันเหมือนดาบพิฆาตแมวอะ
และอันดับที่ห้าสุดไหน ที่เหนือ ดาวโหลดไปก่อน
จริงดิ เดี๋ยวไปอีกแมปหนึ่งนะทุกคนหนึ่งสอง เอาใหม่ดิหนึ่งสอง แปะ
นี่เราได้เป็นใคร
ทุกคนตอนนี้ก็มาอยู่ในแบบดาบพิฆาตอสูรอีกแบบหนึ่งนะมันก็คือการต่อสู้แบบดาบพิฆาตอสูร อุ้ยเดี๋ยวตรงนี้มีตู้โชว์ตัวละครต่างๆด้วย
ปานวารีกระบวนท่า
เอ๊ะไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้คือตัวอะไรอ่ะ อ๋ออันนี้อันนี้อุ้ยโคคุชิโบอันนี้คือ
โดมาโดหมาโดหมา
โดมะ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 
เฮ้ยมีหางแทนงูด้วย
ทางเทนงู
เดี๋ยวดู
อุ้ยเดี๋ยวแล้วตรงนี้ไม่จะฉายทำไมเนี่ยฉายไอ้พวกอสูรเหรอเดี๋ยวผมฆ่าให้หมดเลย อุ้ยอันนี้อันนี้ผมเชียร์ผมเชียร์ทีมนี้เว้ยผมเชียร์ทีมนี้
เธอชื่อว่าคานาอเรียแล้วก็
เฮ้ยผมเชียร์กิยูกิยู กิยูไอ แล้วคุณที่ไหนอะผมไม่เห็นคุณเลยนี่มันตรงนี้มันเหมือนพิพิธภัณฑ์ดาบพิฆาตอสูรทุกคนแต่ว่า เจอศัตรูต้องฆ่าให้หมด ฆ่ามันแป้งอ้าวอ้าวไม่ใช่ แล้วอมยาฆ่ายังไงอะ
โดมาผม คุณโด
นี่เหมือนนี่เหมือน
มาดูผมโดมาดิคุณ
แป้ง
ฟัง คุณดูผมโดมาดิ
<laughs> ทำไมมันเหมือนอะไรอะทุกคนดูมาผมโดมาสิโหมันเหมือนมันเหมือนแบบขนมปังสามแผ่นเอามาเรียงต่อกัน <laughs> ทำไมไม่เหมือนในในการ์ตูนอะอุ้ย
ผมทันจิโร่เหมือนไส้กรอก
ทันจิโร่เหมือนไส้กรอก
อันนี้อันนี้คือไม่ได้วิจารณ์อันนี้คือไม่ได้วิจารณ์นะคือมันเหมือนจริง
<laughs> แล้วนี้ภาพใครอ่ะอันนี้ภาพใคร
วะ
What What is this ฟันให้หมดเลยแป้งอุ้ยตรงนี้คืออะไรอ่ะไปไหนอ่ะอุ้ยอันนี้ไปไหนอ่ะ เอ้าทำไมทำไมเนี่ยทำไมเนซุโกะมามาพยายามจะฆ่าผมอ่ะอ๋อมานี่คุณมานี่คุณมานี่นี่คุณมานี่คุณไปทำไมตรงนั้นน่ะ เคเคเราต้องเราต้องเราต้องไปฆ่ามันฆ่าอสูรฆ่าอสูรฆ่าอสูร
ค่าสูงค่าสูง
แต่เนซุโกะมันเป็นมันเป็นพวกพวกกับนั้นไม่ใช่เหรอ เราต้องฆ่าโอเค
เรสโกคอค่ะ
เยี่ยม ไปเลยไปเลยไปเลยเราต้องไปฆ่าฆ่าตัวละครต่อไปนะโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้คืออะไรอ่านป้าย
คุณเราต้องช่วยกันนะ
หากต้องรับเกิดใหม่เหยียบแป้ง
โอเคคุณเราต้องช่วยกันนะ เราไปฆ่ากียูกันเถอะอสูรกียูสมมติว่าที่นี่มัน
คุณคุณคุณช่วยเราด้วย
ตูดที่นี่มันคืออะไรมันคืออะไรอ่ะ ผมไม่ฆ่าผมไม่ฆ่าไอ อาคาสะดีกว่า ฆ่ามันไออาคาสะเจ้าต้องตาย นั่นแหละอาคาสะลงไปแล้วตายซะ ตายตายซะลงไป ผมต้องฟื้นฟูเลือดก่อนนะทุกคน
ผมได้
อะไรคือฟื้นฟูเลือดอะ ตอนนี้คุณได้ถ่าย skin ของตัวเองอยู่หรือเปล่า ฮะ โอเค ดีมาก เคเคเค
ผมกัดอยู่อ่ะ
เค ผมต้องลงไปแล้ว อ้าว แล้วผมก็ตายด้วย
ผมอยากไป
ไม่นะ
กับโดมา
ตายแล้ว ว้า ตาย โอเค shop เค ดาบของมุอิจิโร่ อุ้ย ตอนนี้ผมมี ผมมีเท่าไหร่อ่ะ โอ้โห แพงมากอ่ะ ทุกคน
อสูรลาเครื่องขึ้นระดับที่สองโดมะ
อืม
อ้าอ้าอ้า
โอเค ไปดีกว่า เดี๋ยวผมต้องไปฆ่า โอเค เมื่อกี้ผมฆ่าอาคาสะเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมต้องไปฆ่ากิยูต่อ เพราะกิยูมันเก่งเกินไป ฉันเกลียดมัน นี่คืออะไรอ่ะ หากฆ่าเสร็จสิ้นแล้วให้เสกขึ้นมา ขึ้นมาใหม่ได้ What? ไอกิยู แล้วผมทำไมทำไมผมผมผมเดิน ผมเดินเอียงข้างหมดเลยอ่ะ ทำไมผมกด ผมกด ผมกดไปข้างหลังทำไมมันไปข้างหน้า ผมติดพิษทุกคน โอ้กิยูกิยูทำไมนายทำ damage เยอะจังฝากไว้ก่อนนะ ฝากของไว้ก่อนนะ ฉันไม่ใช่ธนาคารนะ
นี่ผมกดเรื่อยๆเลยคุณ
เคเคเค
ได้เหรียญอีกแล้ว
ตายแล้ว ไป ไปกันเถอะ เราต้องไปแล้ว เฮ้ย เดี๋ยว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 มันมาหลายตัว เดี๋ยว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 จะตายแล้วเนี่ย ฝากเลยนะ มันมาแล้ว โอ้ผมติดพิษ ผมติดพิษจะตาย
กลับบ้านดิคุณ
ตาย ผมมีโอกาสกิว โอเค ผมว่าผมจะไปฆ่า อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้คือตัวอะไรดีเจเหรอเนี่ย
คุณจะ
มันคือดีเจ
คุณจะไปทางเทียนงูเหรอ
ทางทินงู หนึ่งตัว What โอ้โอจะตาย จะตาย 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 ทำไมผมเป็นอย่างเงี้ย ตายซะ
คุณไป
โอ้ดีเจ
คุณไปโลก
ดีเจทางเทนงู
คุณไปโลกกีโก
โอ้โห โอ้โห ตาย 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 ตายแน่ นี่แหละตายแน่ เปิด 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 โอ้โห คือแต่ละตัวละครนี่มันช่างยากเย็นแสนเข็ญจังเลยเวลาฆ่าเนี่ย
ก็มันข้างขึ้นอ่ะคุณ
โอ้โห มันข้างขึ้นนะ อันนี้คือตัวอะไรอ่ะ โอ้โห ตัวนี้ ผมอยากไปสู้กับเจ้าบอสเลยอ่ะ
ไม่ใช่บอส
มาเลยครับอุ้ยอ้าว
นะมัน
แล้วผม แล้วคุณคือคนป่านะเนี่ย คนป่ามาจากไหนอ่ะ ไม่ได้นะ คนป่า เราต้องฆ่าแหละ
ผมโดนเอ็น เอ อ่ะคุณ
ผมไปที่โดมาดีกว่า ผมไปฆ่าโดมาดีกว่า ไอตัวโดมาเสียงโคตรดังเลย ผมไปดีกว่า
ไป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  ไปไหนอ่ะไปไปเนสไปไม่ใช่เนสโกะ
ไปโดมากันไหม
ไม่เอาอ่ะ
โคโคชิโบ
ไม่ใช่โคคุชิโกะไปอันนี้ไหมสองพี่น้องอ่ะ
ได้ได้สองพี่น้องไป หนึ่งสองไป
ลำดับที่หกนั่นไงเห็นละ
หนึ่งสองกระโดดกระโดดเชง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 
พี่หาระวังพี่
แตก ปึ้งปึ้งพี่มันไม่ออกมาหรอกถ้ามันมันยังไม่ตายอ่ะมันไม่ออกมาหรอก
ตอนนี้เราวิ่งหา
อ๋อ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 
นี่ไงเจอแล้ว
เจอพี่แล้วเหรอ เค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 
พี่
เคได้เหรียญดาบพิฆาตอสูรอีกสองอันแล้วนี่เหรียญดาบพิฆาตอสูรเต็มหน้าจอเลย แปะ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  โอเค แล้วตอนนี้เราเป็นนักล่าอสูรที่กล้าหาญนะ นักล่าอสูรที่กล้าหาญแต่ว่าตายทุกรอบเลย กระโดดเชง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 โอ้นั่นไงพี่มัน
คุณผมมีดาบเริ่มต้นด้วย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน อ่ะ ผมเป็นคนป่าทุกคน ผมเป็นคนป่า
ให้ให้ให้คิวทาโร่ให้คิวทาโร่ฆ่าให้ตายมันจะหายคนป่า
โอ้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 ตาย คิวทาโร่
คิวทาโร่คือพี่ชอบ
อุ้ย เอาของมาเดี๋ยวนี้จะให้ไหม
เฮ้ยคุณคุณผมเข้าไปเก็บที่ตรงไหน
อ้าว shop shop เป็นไรอ่ะ แล้ว shop เป็นไรคุณ shop มันเป็นไรอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมผมไปซื้อดาบไม่ได้อ่ะ
ก็คุณอะไปตีแม่ค้า
<laughs> ผมไปสู้กับสองพี่น้องต่อดีกว่า ส่งกองกำลังใหม่ออกมาแล้วโอเค ไปถึงเวลาจัดการแล้ว ถึงเวลาจัดการพวกมันแล้วให้หมดสิ้นหมดซากตอนนี้คุณซื้อได้ยัง
ยังไม่ได้
<laughs> สองกระโดดเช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 งเอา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  คอมบักเป็นไรอะ
มันออกมาใหม่ไหมเพราะว่าคุณอะไปตีแม่ค้า
เรียบร้อย โอเค
คุณเผลอไปเกิดตีแม่ค้า
ผมต้องผมต้องตายอ่ะผมต้องตายยังไงอ่ะ ไม่เอาสิ
ก็ฆ่าให้ตายนะ
ก็เอาเป็นว่าเอาเป็นว่าแบบนี้ก็เท่านี้นะครับ ก็ไปต่อในแมปต่อไปเลย ไม่ใช่สิ
เนี่ยอยู่ไหน
ทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ใน map dropper แล้วนะทุกคนก็มันมีเวลาจำกัดด้วยนะคือครึ่งชั่วโมงนะแต่ผมคิดว่าทันแน่นอนมามาเลยคุณไปไหน ที่รักผู้เล่นที่รักปัจจุบันละรองรับการดูเฉพาะเฉพาะในมือถือโอเคไปละ ผมมันคือโฆษณา อ้าวแล้วคุณไปไหนอ่ะ
แป๊บแป๊บแป๊บเดี๋ยว
คุณไปไหนอ่ะอ้าวคุณมาทำอะไรตรงเนี้ย
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
อุ้ยรถรางใช่เขาอุตส่าห์ให้รถราง <laughs> ก็มันไปแล้วอ่ะ
มันไปแล้วอะ
ไปเลย เมื่อไหร่มันจะไปได้สักทีเนี่ยไปเลยแง่แง่แง่หนู หนู หนู
เมื่อกี้ผมเผลอโดนไฟแล้วผมรู้เอง
อ๋อหนูหน
ไกลน่าดูเลยนะ
ู น
ใช้เวลาสร้างกี่วันเนี่ยผมอยากรู้ เพราะว่า map เขาสุดยอดมาก
อืมไม่รู้สิครับ ถ้าเขาสร้างถ้าเขาสร้างด้วยมือเปล่าเนี่ย โดยไม่ใช้ command อะไรเนี่ย โหนับถือเลย <laughs> เอาจริงนะโห
คุณเอาจริงนะ
ถ้าอันนี้มันเป็นแบบรถราง
ถ้าคุณมองจากด้านบนอ่ะ เหมือนเรากำลังขึ้นไปนะ
เฮ้ยมันเหมือนมันสวยมากเลยทุกคน
ใช่ เหมือนตึกอ่ะ ถ้าเรามองจากจากด้าน
อุ้ย ดูดิ สวยอะสวยมากเลยทุกคน แชะหนึ่งรูปนี้ยิ้ม แชะ โอเค ตอนนี้เราไปที่ห้องใหม่แล้วครับ ตอนนี้ถึงสถานีบางพลัด บางพลัด มีด้วยเหรอ
คุณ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 
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะไม่ค่อยรู้
คุณคุณถ่าย screenshot ไว้เลยถ่ายถ่ายถ่ายไว้ตอนถ่ายถ่ายไว้ตอนตอนตอนหน้าปกคลิปหน้าปกหมู
โอเค เดี๋ยวนะ คือแบบนี้มันจะยาวไปไหนเนี่ย
เออ ให้เราวิ่งจากรถราง
เอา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 ผมไปเบรกรถเฉยเลย แล้วผมเลี้ยวซ้ายได้ไหมเนี่ย เลี้ยวไม่ได้ด้วย โอ้ช้ามาก ช้ามากจริงๆทุกคน
ช้าตรงไหน เร็วกว่านี้อีกตั้งเยอะ
ช้า ช้าทุกคน
ใช่ไหม
คืออันนี้เหมือนเหมือนรีวิว map เขาอ่ะ คือแบบโห map สวยอ่ะทุกคน
เออสวยจริงอันนี้สวยจริง
อันนี้สวยจริงใช่ สวยจริง
นี่มันมีแบบนี้ด้วยนะจากที่เป็นบล็อกแดงเฮ้ยเขามีหลายแบบเลย
โอเค เราทำหมดนี้ดีกว่า
โอ้โหมีรถรางหลายอันเลยคุณ
กินนม อันนี้คืออะไร ขนมป้าเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยไงเขา
spawn ไม่ได้แล้วตุ๊ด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 ดีด้าดีด้าเอ้าหมดละรถรางหมดเลย
เขาเข้ามา คุณมันไม่ใช่ dropper
เฮ้ย
ก็สวยจริงอ่ะ
มันก็ไม่ใช่ dropper นะ แต่ว่ามัน มันก็คือ map ที่สวยงามมากอะโอ้แต่ว่า map นี้มันจะนานเกินไปไหมเนี่ย
ใช่
มันจะนานเกินไปไหมอะกินนมก็ได้ กินนมได้ขวดโยนทิ้งไปเลย
นี่ใกล้ถึงแล้วมั้งเนี่ย
โยนทิ้ง มีมีที่วับกลับด้วยแต่ว่าผมไม่ใช้ เดี๋ยวผมไปเคลียร์ของ โอเค
ปล่อยมือได้
ปล่อยมือได้ใช่ เมื่อไหร่จะถึงนะครับ
อุ้ยอุ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
อะไรอ่ะ โอ้โหทำอย่างนี้เลยเหรอ หืม คือสุดยอดอะแบบเนี้ยสุดยอด
คุณลองมองจากมุมมองด้านบนดิชักกระตุกเลยอะ
ทำไมอ่ะ โอ้โหจริงๆด้วย หืม คือแบบนี้สร้างกี่ปีอ่ะ ผมถามจริงสร้างกี่ปี
น่าจะวันหนึ่ง
ไม่น่าถึงนะหนึ่งปี ไม่น่าถึงนะหนึ่งปีทุกคน
เฮ้ยคุณสามิติ
สามมิติ อุ้ย โอ้โห สุดยอดเลยทุกคน ลายตาหมดแล้วเนี่ย โอ้โห ทุกคนคือลายตาหมดแล้วอ่ะ จริงๆอือหือ
ไอ้คือแมปเขาสุดยอด
ปิดตาแป๊บนึง <laughs> ปิดตาแป๊บนึง หืม หือ สุดยอดเลย โอ้ย ว้าวอะไรเนี่ย เหมือนอันนี้มันเหมือนแบบภายในเสาไฟฟ้ามั้งนะ อันนี้มันเหมือนภายในเสาไฟฟ้า ถ้ามัน dropper ลงทีเดียวได้มันจะดีมากนะ ดีกว่ามานั่งรถไฟอะไรอย่างเงี้ย มันดีกว่าเยอะ
เออควรทำแบบทำ dropper ได้ไหมคะ
เออ ก็
แบบ dropper ยาวๆอ่ะนั่ง เอ เอฟ เค ไปอุ้ยอันนี้สวยอ่ะ
อุ้ย น่ารัก
น่ารัก
อันนี้น่ารักจริงๆ อุ้ย
เออเว้ยน่ารักอ่ะ ชอบ
ผมว่าผมเดินไปเร็วกว่าไหมเนี่ย ผมเดินไปเร็วกว่าไหมเนี่ยแต่อาจจะตกรางนะ
ลองลองไหม ลองไหมลองไหม
ไม่เอา
ไม่ตกผมเคยดูแล้ว
จริงเหรอ
จริงไม่ตก
เออลองดูลองดูลองดูหนึ่งสองไป ไม่กล้าออกอะ คุณออกก่อนดิ
แต่ผมอย่าเอาชนผมนะ
อ้าวผมออกแล้วมันยิ่งช้า
เห็นไหมบอก
เอ้ยรอด้วย
นั่งอยู่
รอด้วย เออรอด้วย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  คุณหยุดรถรอหน่อยได้ไหมอะ โอเคนั่นแหละเยี่ยม โอเคโอเคไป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  ไม่น่าเล่นพิเรนเลย อ้าวแล้วรถผมมันก็ไปด้านหลังเรื่อยๆเลยอะ
คุณก็เสกรถมาใหม่ได้
ไม่ผมผมเสกรถไปจนมันหมดแล้วอะ เอ้ยแล้วแล้วตอนนี้รถผมไปไหนอะ อ้าว เดี๋ยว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  แล้ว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 ตอนนี้มันพาผมไปไหนอะ เฮ้ยเดี๋ยวมันพาผมย้อนกลับ คน แล้วผมจะไปไงอะ
คุณก็กดออกดีเดี๋ยวผมไปเสกรถให้
ชิป อ้ามันไปนู่นแล้ว
คุณวิ่งมาวิ่งมา
โอเคได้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 คุณวิ่งมานะ
เดี๋ยวผมวิ่งมาด้วยเดี๋ยวผมไปเสกรถก่อน
ตัด
ติ๊ก
โอเค
อยู่ไหนเนี่ยไม่เห็นเลย
โอเคทุกคนทุกท่านผู้ชมนะทุกคนตอนนี้ผมคิดว่าความสวยงามก็จบไปเพียงเท่านี้นะ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กับช่อง THESPORTOFBOY ด้วยนะครับตอนนี้สวัสดีครับ บาย